อ่ะสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ วันนี้นานาจะมาเต้นเพลงฝนเทลงมานะคะ พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังคะ
พอแล้ว
อ่ะฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา ให้หน้าข่อยหงหน้าข่อยหงหน้าข่อยหง ให้ทรงข่อยเปียกทรงข่อยเปียกทรงข่อยเปียก ให้เสื้อข่อยเปียกเสื้อข่อยเปียกเสื้อข่อยเปียก แมงจับเต่า ออกลูกข้างหลัง จากแมงอีหยัง โอ้แมงกีนูนแมงกีนูนแมงกีนูนใต้ต้นบักเขียบต้นบักเขียบต้นบักเขียบแต่เดเดเดแต่เดเดแต่เดเดแต่เดเดเดแต่เดเดแต่เดเด อ่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องนานาด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บ